กับคำทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่นาคราช การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ สับไพ่เก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นจะทำการเลือกไพ่ออกมาสี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เก็บไพ่นี้เข้าไป การงานได้ไพ่นาคสะดุ้ง การเงินได้ไพ่นาคปรก ความรักได้ไพ่นาคมุนี และสุขภาพ ได้ไพ่นาคราชานะครับ การงานได้ไพ่นาคสะดุ้งก็หมายถึงว่าชีวิตมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ อุปสรรคต่างๆที่เคยผ่านมาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของตัวท่านเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยการช่วยเหลือจากใครให้เสียเวลานะครับ หน้าที่การงานมีการเจรจาปรับเปลี่ยนมีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม มีความก้าวหน้าหน้าที่การงานสำหรับอาชีพที่เหมาะสมนะครับ งานศิลปะนักเขียนนักออกแบบทำงานราชการจะประสบผลสำเร็จดีอย่างยิ่งนะครับ สำหรับเรื่องการเงินได้ไพ่นาคปรกนะครับ ก็มีเกณฑ์บ่งบอกว่าการเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับ ความรักได้ไพ่นาคมุนีนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงกัน เพราะว่าจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยจะตรงกันกับคนรักสักเท่าไหร่นะครับ จะประสบผลสำเร็จในเรื่องความรักค่อนข้างยากนะครับ ในช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนโสดอาจจะชอบชีวิตโสดยังไม่เหมาะที่จะหาคู่ครองในช่วงนี้นะครับ สุดท้ายเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่นาคราชา ไพ่ก็ออกมาเตือนว่าให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับการผ่าตัดโรคกระดูกปวดหลังเส้นทับเอ็น จะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ จึงจะหายได้ และอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดเป็นโรคภูมิแพ้จากผิวหนังนะครับ ครับนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ